ไม่สูงค่าไม่สูงค่า <laughs> ไม่สูงไอ้ก็ขอกูเกาะค่ะเนาะ มันในใจใหม่แต่มาลาดในความไทยอีวัดนะคะนะ อะไร มา มานี่มา <laughs> แมว แมวมาหาเขา <laughs> ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนหืมหืมมาเนี่ย <laughs> อะไรสังกัมเป็นละได้นี่ <laughs> เฮ้ย เก่าเตะแมวนี่ก็ความไทยนะ อันนี้อ่านว่า อุปกรณ์นะคะเนาะอุปกรณ์ อุปกรณ์ในปองว่า เครื่องใจเครื่องตื้อลึกกูเจอกูเมียวนะคะเนาะ แม่นพองเขาลายจื้อมันออกแล้วเขาก็ลาดว่าเอาอุปกรณ์นั่นมานะเอาเครื่องใจนั้นมาปั่นแลนะคะเนาะ ลิกไทย บางข้อบางข้อก็เขาอ่านหยาบไว้นะคะนะ มันจะหนัง ข้อไหน สามารถนะคะเนาะอำใจค่ะอ่านเจออำใจค่ะผิดเอา สามารถนะคะ ปองว่า เฮ็ดเปลี่ยนไรเฮ็ดไรหรือเฮ็ดเปลี่ยนไรเจ้านะคะเนาะ อังกฤษห้องว่า can นะคะเนาะ C A N can ลองอ่านเฮ็ดเปลี่ยนไรนะคะเนาะ สามารถลองอ่านเฮ็ดเปลี่ยนไร ความสามารถนะคะนะ แทงคอนึงซ้ำสามัคคี สามัคคีขอใน มันลุกมาตีความปาลีว่า สามัคคีนะคะเนาะ ตามแม่กีนะคะนะ บอกว่าลองพร้อมโฮมนะคะเนาะสามัคคีนะคะเนาะ พร้อมโฮมกันเสเฮ็ดเสเจสีลองนะคะเนาะเขาห้องว่า สามัคคีนะคะ แทงคอนึงซ้ำ พฤติกรรมนะคะพฤติกรรม บอกว่าอาก้าง ตั้งยามหลีตั้งยามให้ พฤติกรรมนะคะเนาะอาก้างนะคะ แทงคอนึงซ้ำมรดก อ่านว่ามรดกนะคะ ใจเอาค่ะมันผิดค่ะมรดกเนี่ยอ๋อ บอกว่าอโมย โคมอนโคปูมอนนะคะเนาะบอกว่าอโมยนะคะ แทงคอหนึ่งซ้ำ กฎหมาย อ่านว่ากฎหมายนะคะ บอกว่า หมายมี หมายมี อันมันห้องว่าอุปดีนะคะเนาะอังกฤษห้องว่า law นะคะ L A W law นะคะ บอกว่าอุปดีนะคะปักเปิงหมายมีนะคะเนาะ ข้อนั้นได้ซ้ำอ่านว่าวินัยนะคะ บอกว่าวินี จีกันนะคะเนาะนี่ก็ปองว่าหมายมีปักเปิงนั่นก็ยอค่ะปองในได้ใจหมายลั่นเนี่ยข้างในก่อนค่ะนะมวนๆค่ะเฮ็ดเป็นไรนี่ค่ะเนาะลองเอาเฮ็ดเป็นไรนั่นนี่ค่ะนะสามารถเฮ้อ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 อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเกาตีไอ้นายไม่ให้สั่งแม่นายไม่ก็ให้สั่งแม่นาย